เป็นปีที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาบอกว่าก็เจอปีชงมาหลายปีแล้วนะ <laughs> ที่คือที่พูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Facebook Incorporation ต้องเผชิญเกี่ยวกับเรื่องหลายอย่าง ก็เพราะว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ของเขาที่มีชื่อว่า Facebook เนื่องจากว่าเป็นคนที่หลายคนเนี่ยเข้าไปเขียนคอมเมนต์ ทำประเด็นทำรายการ ส่งคลิปโพสต์ข่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมส่วนตัวชุมชน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันไปหมด ก็คือเป็นคนที่ไปสร้างคอนเทนต์ให้กับ Facebook และในวันหนึ่งเราก็พบว่าสถานการณ์ของการที่โพสต์ส่งข่าวทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเครือของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เกิดประโยชน์ในทางหลายกลุ่ม ในทางก็เกิดความเสียประโยชน์และกลายเป็นสิ่งเลวร้ายในบางกลุ่มบางก้อนเกิดขึ้น จนในที่สุดตอนนี้ Facebook เองก็เจออีกดอกหนึ่งนะครับ ก็คือการที่ Facebook นั้นยังคงแสดงจุดยืนของเขาชัดเจนครับว่าจะยังไม่ไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของข้อความที่ทำให้เกิดความเกลียดชังแตกแยกที่เรียกว่า Hate speech นะมาตรการนี้เนี่ยครับ เริ่มถูกตอบโต้กันมาในช่วงของสัปดาห์นี้แล้ว โดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์ หากท่านผู้ชมจำได้จะมีสินค้ายี่ห้อหนึ่งที่เรียกว่า North Face North Face ก็เป็นสินค้าแบรนด์ที่แบบว่าทำพวกชุดต่างๆ ที่เอาไว้ใช้ลุย adventure เย็นจัดหนาวจัดอะไรเนี่ยนะฮะเรียกว่า North Face เนี่ยได้ประกาศตัดสินใจที่จะบอยคอตไม่ลงโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียของ Facebook และในเครือด้วยซึ่งคือ Instagram หรือ IG ที่คนไทยเรียกกันสั้นๆ แล้วก็ Twitter ถ้าจากนั้นเป็นต้นมานะครับตั้งแต่ North Face ประกาศเนี่ยก็มีสารพัดแบรนด์ชั้นนำระดับใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยดำเนินรอยตามครับ ก็บอกกันว่าจะตัดโฆษณาไม่ลงโฆษณาทุกรูปแบบเกี่ยวกับทั้ง Facebook IG แล้วก็ Twitter ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่ว่ามันน่าตกใจไปกว่านั้นก็คือพอมันเริ่มมีบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่มากขึ้นไปเรื่อยจนถึงชั้นนำระดับโลก ที่รู้จักกันไปทั่วโลกและแบรนด์มีมูลค่าใหญ่ขนาดระดับโลก เดินรอยเดียวกันนะประกาศไม่ลงโฆษณา อย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้คือบริษัท Coca-Cola Incorporation ที่อเมริกา ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำดื่มโค้กที่เราทานกันนี่นะครับ Coca-Cola ได้ออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า บริษัท Coca-Cola นั้นจะหยุดลงโฆษณา นะครับไม่ซื้อโฆษณากับเครือข่ายของ Facebook และก็โซเชียลมีเดียที่อยู่ในเครือของ Facebook เนี่ยนะครับ ทั่วโลกเลยนะฮะ Coca-Cola นี่เล่นไม่ซื้อทั่วโลกเลยนะฮะเป็นเวลาอย่างน้อย 1 เดือนหรือ 30 วัน คือที่ผมเน้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ละแบรนด์เนี่ยจะตัดสินใจไม่ลงโฆษณากับ Facebook เนื่องจากว่าบอยคอตกับเรื่องนี้เนี่ยบางแบรนด์เนี่ย6เดือนเต็มถึงสิ้นปี บางแบรนด์อย่างเช่นโคคาโคล่านี่บอก 30 วัน บางแบรนด์นี่บอกว่าประมาณ 3 เดือนก็มีนะฮะแต่ท่าทีล่าสุดของโค้กนี่บอกเลยครับว่า ตัดสินใจทั่วโลกด้วย ไม่ใช่แค่ตัดเฉพาะโฆษณาในสหรัฐนะฮะแต่ตัดทั่วโลกเลยเนี่ย30 วัน โคคาโคล่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ ช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆระบาดในเมืองจีนตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาคม เป็นบริษัทแรกที่ออกมาประกาศว่าตัดลดงบโฆษณาปีนี้ทั้งหมด เพื่อนำไปช่วยเหลือกรณีสถานการณ์ของโควิด พอมาถึงกลางปีโคคาโคล่าตัดอีกครั้งหนึ่งคือไม่ลงโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียของ Facebook ทั่วโลกและในเครือ เป็นเวลาอย่างน้อย 30 วันนะครับ ด้วยเหตุผลเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ we are pausing ก็คือเราหยุดชั่วคราวสำหรับโฆษณานะฮะที่ลงอยู่ในเครือข่ายของ Facebook นะการหยุดของเขาทั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการหยุดโฆษณาทั้งหมดในเดือนกรกฎาคม และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีแบรนด์อื่นๆที่ตัดสินใจหยุดโฆษณาเหมือนกัน เช่น Verizon Verizon นี่เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อสารคมนาคมมือถือของอเมริกานะครับต่อด้วย Patagonia นะครับ REI Lending Club แล้วก็ North Face North Face นี่รายแรก ๆ เลยนะครับที่แอนตี้โครงการนี้นะฮะนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ทางกลุ่มพวกนี้เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะไม่อยากให้ Facebook เนี่ยนะครับมีข้อความที่เป็น Hate speech อะไรอีกต่อไปเนี่ยนะฮะโคคาโคล่าได้ประกาศตัดสินใจตรงนี้ก็เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะก่อนหน้านั้นไม่นานบริษัท Unilever ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้า ที่ใช้สำหรับร่างกายในปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือว่าทั่วหัวทั่วตัวเนี่ยนะฮะได้ประกาศตัดสินใจที่จะไม่ลงโฆษณาของ Facebook Instagram และก็ Twitter เฉพาะในสหรัฐ โอ้โห แต่ฟังระยะเวลาแล้วหนาวฮะจนถึง 31 ธันวาคม ต่างกันนะครับโคคาโคล่าเนี่ยหยุด 1 เดือน แต่หยุดทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย Facebook และในเครือทั่วโลก <laughs> แต่ถ้าเป็น Unilever เนี่ยหยุดทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย Facebook แต่หยุดยาวจนถึงสิ้นปี 6 เดือน 6 เดือนเลยนะครับ อันนี้ของทางนี้แตกต่างกันตรงนี้เนี่ยนะฮะ โอ้เหลือเชื่อครับ และจริงๆแล้วเนี่ย Unilever ก็เป็นแบรนด์ที่มีสินค้าที่อยู่ในเครือของเขาหลากหลายประเภท ซึ่งคนไทยก็รู้จักดีนะครับ อย่างเช่น Dove Dove ก็เป็นสบู่ถูกไหมฮะ Dove อย่างนี้เป็นต้น Ben Jerry แล้วก็ Hellman นะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ นี่คือท่าทีล่าสุดของบรรดาแบรนด์ยักษ์ใหญ่ทั้งหมด ยังไม่จบแค่นี้ครับ ยังมี Levi's นะกางเกงยีนที่เรารู้จักกันดีนะฮะแล้วก็ Dockers ซึ่งเป็นกางเกงสแล็กแบบเชิงเดนิมเนี่ยนะฮะก็ประกาศตัดสินใจที่จะหยุดลงโฆษณากับ Facebook และ Instagram อย่างน้อย 1 เดือนในเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เหตุผลที่ทาง Levi's กับ Dockers เขาให้มาก็เหมือนกันครับ ว่าตอนนี้ Facebook ควรจะแสดงความรับผิดชอบ และ Facebook ควรที่จะแสดงมาตรการออกมาในเชิงที่ชัดเจนแล้วว่าควรจะหยุดเกี่ยวกับเรื่องของ Misinformation แล้วก็ Hate speech บนแพลตฟอร์มของคุณ ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย Facebook คืออะไรครับ ผมว่าเราท่านก็เจอกันดีถูกไหมฮะหนึ่ง Hate speech ข้อความที่ทำให้เกิดความเกลียดชัง แบ่งแยก แตกต่าง แล้วก็แตกแยก อันนี้คือกลุ่ม hate speech กลุ่มที่ 2 คือ misinformation คือข้อความที่ทำให้เกิดข้อมูลไม่ถูกต้อง ข้อมูลปลอม fake news fake information อะไรนะ mistrust information ตอนนี้เนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยกลายเป็นหอกข้างแคร่และกลายเป็นตัวที่ทิ่มทำให้การทำคอนเทนต์ของ Facebook มีปัญหามาโดยตลอด ซึ่งสาเหตุก็พบได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Hate speech ที่มาจากสายการเมืองของอเมริกา โดยเฉพาะสายการเมืองของอเมริกัน ที่ตอนนี้เห็นไหมผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าให้จับตาดูครับเพราะปีนี้จะเป็นปีของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ในยุคที่มีการเลือกตั้งเมื่อเกือบ 4 ปีที่แล้วจนโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐนั้น เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ากลยุทธ์ในการหาเสียงประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียนั้นเป็นมิติใหม่จริง ๆ ของโลกใบนี้ และมันมีอิทธิพลและมีผลกระทบ และเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าสิ่งที่เป็นออฟไลน์หรือสื่อสาธารณะ แบบไม่ได้อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดีย จากนั้นเป็นต้นมาเราก็จะเห็น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Twitter ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Facebook การโต้ตอบของนักการเมืองหรือผู้บริหารประเทศของอเมริกันที่ระดับสูงเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นมาอยู่ตลอดเวลา เพราะเรื่องนี้เองพอมันมีมากขึ้นในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียคือ Facebook เนี่ย มันสร้างความแตกแยกเกิดขึ้น แตกต่างเกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้เสียหายเกิดขึ้น อย่างรุนแรงในสังคมคนอเมริกันขณะนี้ ส่วนต่อกรณี Fake News คือ Misinformation อันนี้คือนำไปสู่ความ mistrust หรือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันก็เกิดขึ้นมากขึ้นในโซเชียลมีเดีย ท่าทีล่าสุดของมาร์คซักเกอร์เบิร์กซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของ Facebook เนี่ยยังไม่มีอะไรตอบโต้ออกมานะครับ มีแต่เพียงว่ามันคือราคาหุ้นของ Facebook นั้นดำดิ่งลงไปมากเลยฮะเพราะดูแต่ละรายสิครับ Unilever อย่างเงี้ย Coca-Cola อย่างเงี้ยนะฮะ Facebook อย่างเงี้ยนะฮะแล้วอะไรอีกครับ Levi's อย่างเงี้ย Dockers อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวยังจะมี Verizon อย่างงี้อีกอาจจะมีแบรนด์อื่น ๆ ที่มีมูลค่าขนาดใหญ่โต ไม่ว่าจะเป็นในเครือของ IT หรือเทคโนโลยี เช่นอะไรครับ Apple ก็ไม่แน่ใจจะร่วมวงด้วยหรือเปล่านะหรืออาจจะร่วมแบบเงียบๆก็ได้ Microsoft อีกก็เหมือนกันนะเพราะว่าแบรนด์พวกนี้ถือว่าเป็นการรักษาความเป็นยุติธรรมในสังคม นี่ยังไม่นับรวมถึงอะไรครับ Adidas Nike ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดสีผิว ซึ่งเกิดขึ้นกับกรณีการเสียชีวิต ของใครฮะทราบไหมจอร์จฟลอยด์ไปแล้ว ก็อาจจะมาร่วมวงไพบูลย์กับกรณีนี้อีก และนั่นก็หมายความว่ารายได้หลักของโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook IG Twitter ไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับทั่วโลกและในอเมริกา ก็จะทรุดตัวลงอย่างน่ากลัว ถอยกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว มาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องเป็นคนที่เข้าไปแถลงต่อคณะกรรมาธิการรัฐสภาของสหรัฐ ทั้งสวและสส เกี่ยวกับกรณีของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Fake News ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองอเมริกา ผมได้บอกไงครับว่า 2-3 ปีนี้ Facebook โดยมาร์คซักเกอร์เบิร์กนั้น ปีชงล้วนๆเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้กันนะฮะ